ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า มาอีกแล้วมาให้พวกพี่ๆได้เห็นอีกแล้วโห กลับมาแล้วครับผมห่างหายไปนานครับวันนี้ซื้อรถอัดมาให้พวกพี่ๆเลยครับเพิ่งจะได้สะดวกได้อัดคลิปไหมพี่ ออกไปหารถสวยๆแจ่มๆให้พี่ครับวันนี้อยู่หน้าถนนนี่บริษัท เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นี่รถสวยๆเลยพี่ จัดให้นี่มาใหม่ๆเลยอยู่บนเทรลเลอร์เลยนะครับ พี่ๆที่สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับนี่สินค้ามาใหม่เพิ่งลงเทรลเลอร์เลยเนี่ยกำลังลงเลย พี่ๆสนใจรุ่นไหนก็สอบถามติดต่อมาได้นะครับ ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า วันนี้จัดให้แล้วครับพอดีไม่ว่างครับออกไปดูรถให้พวกพี่ๆนี่ จัดมาให้เลยสวยๆงามๆอยู่หน้าถนนเลยเสี่ยวรถที่หายอ้าว X Series มา Mazda สอง ห้าประตู Camry Fortuner Toyota Vigo four wheel เกียร์ออโต้จัดมาให้แจ่มๆให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ครับวันนี้มาเสนอเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเดินข้ามถนนก่อนมาจะได้ดูว่าเราจำๆเนี่ยเพิ่งซื้ออัดเข้ามาเลย พี่พวกพี่ๆจะได้รับชมกันฝากกดไลค์ติดตรงติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้าได้เอารถมา เสนอมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน แป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวผมวิ่งข้ามถนนก่อน เรียลลิตี้เลยสดๆไม่มีตัดต่อ ไปแล้วครับ อ่ะ มาแล้วครับนี่ เห็นเห็นเลย สวยๆเลยเนี่ยนี่ใต้ท้อง สวยทุกคัน มันจะย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวก๊อฟ เอ็ม ซี จัดให้นี่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับเราคัดรถดีๆรถสวยๆงามๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจอ่ะนี่เบอร์โทรครับนี่ ถึงแล้วครับเบอร์โทร ช่องทางการติดต่อติดต่อมาได้เลยครับเบอร์นี้เราจะมีรถดีๆรถสวยๆงามๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน เดินไปไม่ได้เพราะว่ามันติดถนนแล้วนี่ แจ่มๆเลย ย้อนแสงหน่อยนะด้านนี้ เดี๋ยวจะอัดต่อให้อีกทีหนึ่งเพราะว่า เราคัดรถมาให้อย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี ได้เอารถเข้าสวยๆอย่างนี้มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับลงจากเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนี่พามาเห็นเห็นตัวเป็นๆเลยเพิ่งจะลงมาวันนี้ซัดมาห้าคัน มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันรถสวยๆเข้ามาอีกแล้ว X Series ชอบจริงๆที่นี่ครับ มาชมได้สวยไม่สวยลองเข้ามาชมได้เข้ามาตลอด Fortuner เข้ามาเหมือนกันครับนี่ นี่อีกคันหนึ่งตัวหล่อตัวเก่าเลยอันนี้ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ four wheel หากันได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นี่ลูกค้าที่สนใจ โฟร์ ออโต้ เครื่อง สามพัน นะครับ นี่สวยๆจัดมาให้แล้ว วันนี้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ก็ฝากพี่ๆที่รับชมฝากติดตามกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังตอนนี้งานเยอะมากครับพี่ เดี๋ยวจะพาดูแค่ตรงนี้ให้ดูว่ารถเข้ามาใหม่ทุกวัน ช่วงนี้ก็ติดงานเยอะครับ ออกไปดูลงดูรถให้ลูกค้าครับ เพราะว่าหารถมาให้ผู้พี่ๆได้รับชมกันในคลิป จะได้เอามาลงเอามาชมกัน เห็นเห็นมีทุกวันลงทุกวัน ซื้อทุกวัน เออ ซื้อทุกวัน นี่จอดเลี้ยงเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างในอีกบานเลยครับพี่ รถยังไม่ได้ล้างอีกอีกเยอะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เพียบๆเลย นี่ฝากไว้ด้วย บริษัท เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนี่ มากันเยอะครับผม อ่าพาทัวร์พาทัวร์รอบนึงก่อน เนี่ยแหละครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ หรืออยากดูรถรุ่นไหนสนใจแอดลง add ไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร ทิ้งไลน์ทิ้งอะไรมาให้ พี่ๆที่สนใจ อยากจะชมรถตัวจริงสวยๆงามๆ นี่เลยก๊อฟ เอ็ม ซี จัดมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน คันนี้ยังติดค้างยังไม่ได้รีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชม มีหลายคันครับ นี่เพิ่งเข้ามาสเตลก็ยังไม่มีเวลาว่างเหมือนกันครับพี่ เดี๋ยวมีเวลาว่างผมจะเอาคลิปมาให้ลง ให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะติดงานนิดหน่อย เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมกันเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวว่างสะดวกผมจะมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ก็ผมไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเนี่ยยังมีรถอีกเยอะ ข้างหลังก็มี อัดมาเยอะเลยครับ พวกพี่ๆที่สนใจนี่ไม่นี่โมที่นี่นี่เบอร์โทรนี่ทิ้งให้ท้ายคลิปเลยเบอร์โทร อ่าไหนๆก็เดินมาแล้วเดินรอบแล้วอ่ะ อืม นี่ สวยไหม Black Edition Revo X Series นี่เบอร์โทรครับพี่ เดี๋ยวผมเดินมาให้พี่ได้รับชมกัน รถสวยๆก็มีที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ไม่มีชนมีน้ำทงน้ำท่วมหรืออะไรทั้งนั้นเลย อัดมาให้เห็นเห็นนี่เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า น้องไปปอย ศูนย์เก้าสี่ ห้าห้าหก หนึ่งศูนย์สามหก เบอร์พี่ต่าย ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้า เก้าห้าสี่แปด เบอร์คุณป๋อง เบอร์ก๊อฟ ศูนย์แปดสาม ศูนย์เจ็ดแปดเก้า หกสี่ห้า ฝากไว้ด้วยครับ แค่นี้ครับ